อย ไปไหมไปไหมเนื้อคลอยไปเที่ยวสุสานน้อยกันไม่สบาย หรือว่าน้องนางไม่ไป แม่นายใหญ่ไปไหนบอกมา พี่ต้องจะพา ไปเที่ยวไหนบอกมางามตาจะพากันดาไปไหมแก้มแดง อยากไปเที่ยวเอาลึกตามน้องนึกอยากไปเที่ยวคลองแห้ง อยากไปน้ำตกอย่างแรงจะไปคลองแห้งไปกับคนโต อยากไปน้องนางไม่ออก ไปเที่ยวน้ำตกที่ก็อยากบ้านห้วยโต ไปไหมไปไหมคนโก โอ้ห้วยโตนั้นโยที่ไหน โยพี่แห่งนี้คนดีไม่ใจพี่ออก คลองแห้งหรือว่าน้ำตกที่ไม่กี่ออกกับแม่เนื้อลอย อยากพาไปเที่ยวทะเลพาอำเตไปเที่ยวสุดตาน้อย บอกพี่ไปไหมเนื้อลอย นกไม่น้อย ไปใจ ไปน้องจะไปโอ้อย่าใจ โดดนำป่า เห็นไหมไอ้แก้วเหมือนเห็นไหมฮะ คนเดียวแม่ตีมาลาพี่จะนำพาและน้องอย่ารีบไป เราแม่ทำเปียก ถึงต้นเปียกน้องนางแม่ยาใจ ไปไหมไปไหมกับใจ โอ้แม่ยาใจไปไหมคน ลูกพ่อเวลาสัก3 นาที ไปกับพี่แหละตอนนี้แหละนะจะขอร้องปีไปไหนกันล่ะแต่ปีจะป่าแล้วน้องอย่าจะไปจากนี้ก็ดีงามหอนโกแม่เนื้อทองจะอยากได้ของรางวัลจะขึ้นเวทีไปร้องเพลงให้ทุกสัน น้องจะไปนั้นแล้วก็เวลาจากทีลูกพ่อเวลาสัก3 นาที ว่าโดเดเมโดเดเมสักตาลูกพ่อเวลาสัก3 นาทีถ้าผีคนดีแล้วอยากไปหนองไป เที่ยวเมืองบีหรือว่าไปไหนก็ว่าแม่อย่าใจน้องจะไปกับพี่ ไป แล้วเว้ย ไป แล้วว่า และโทษนำจาโอ้กำลาแล้วโกลาไปก่อน มันมอดินเลยมอยมันมอดินเลยมอยไปที่ป่าไปเวอร์ใจตั้งเป ในเวอร์ใจตั้งโอ ต้องป่าไปกระโป ไอ้โตป่าไปกระจาย ไอ้เจ้าคนนั้นบอกข้าไปได้ไกลให้หน้ามันใจข่าวมันใจตั้งโอ แอบเสียแล้วจนตาลาย ใจ ตั้งโก ก็ไงต้องเขาเหอมันโกก็แลกของไอ้โตเขามันเป็นคนตาย ออกมาไปนั้นมาผู้ไอ้มาไปนั้นมาใจไอ้มาไปหัวใจตั้งเป็นใจโว้ เป็นอ้าว ลุกขึ้นสิ
แจ้งล่มก็แล้วเปรี้ย น้อยพอจับพระคุณตุนว่าโอ้
<laughs> เป็นไง
ผู้ชายเป้บวนป้า
ให้มันเรื่องอะไรมึงนี่คนสวย ไปคุยกับพี่ทางโน้นดีกว่า
ก็นั่งคุยกันตรงนี้ก็ได้แล้ว
โถ่เอ้ยอยากให้มันเสียเวลาเลยนะ พี่อยากไปกับคนสวย
ฉันไม่ไปหรอก
คุณอย่าดื้อนะ
ฉันยังไม่รู้จักชื่อคุณเลย
ไปทางโน้นแล้วฉันจะบอกว่าเป็นใคร
ปล่อยมือฉันนะ ไม่ปล่อยฉันตบแน่
คุณจะตบผมอย่างนั้นเหรอ
ใช่สิ
คุณตบผมผมจะฉุดก็ลองดูสิ
ขาพอเจ้าพระคุณ ซึ่งจะคิดทางได้ในจ้าคุณละพี่ปอบ ก็ไอ้ความใจโต๊ะตบที่ให้ละ แต่กูเจ้งก้อยว่าจะจำที่เปรม ป้าป้าอย่าก้อยกูอะไร คนจนเราไม่ว่าก้อยปอกไม่เสียว่าก้อย
ไป
ฉันไม่ไป
ไม่ไปผมฉุด
คุณฉุดฉันตบ
คุณตบผมแข็ง ผมอยากรู้เหมือนกัน ว่าคุณนี่เป็นใครมาจากไหน
ใช่ฉันก็อยากรู้เหลือเกิน
ว่าคุณนี่เป็นใครมาจากไหน
เป็นเทวดามาจากสวรรค์ชั้นไหน
เทวดาที่ไหนไม่เกี่ยวในเมื่อบนรับเราแข็งไหวทันที มันจะมากเกินไปได้แล้วคุณ
ไม่มากหรอก
ใช่30 แพลมเอง ไป
ฉันไม่ไป
ไม่ไปฉุดฉันตบผมแข็ง แต่ถ้าคุณไม่ดื้อผมไม่ฉุดคุณฉันก็ไม่ตบผมก็ไม่แข็ง แต่ถ้าคุณดื้อผมฉุดฉันตบผมแข็งแน่ ให้มันรู้กันไปที่ว่าคุณจะแน่สักแค่ไหน
ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน
ว่าผู้ชายที่ว่าแข็งนี่มันจะแข็งสักแค่ไหนอยากรู้เหมือนกัน แต่มึงแข็งแล้วมึงจะแข็งสักแค่ไหน ให้มันรู้สิว่าโดนมือผู้หญิงแล้ว มันจะไม่อ่อน มันรู้ที่ว่าโดนมือแข็งแล้วจะไม่อ่อน คุณเตรียมตัวรอให้ดีกว่า คุณเป็นผู้หญิงประเภทอ่อนแอ คุณแกล้งลุกแข็งขึ้นมาอย่างนี้ คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณน่ะหลอกลวงตัวเอง มันไม่ใช่นิสัยที่แท้จริงหรือมันไม่ใช่แก่นแท้ของผู้หญิง
คุณจะลุกแข็งขึ้นมาตรงนี้ มันแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น คุณจะหนีความอ่อนไปไม่ได้ และในเมื่อโดนผมฉุด สิ่งที่คุณมีคือน้ำตา ใช่ คุณจะแข็งสักเท่าไรก็แล้วแต่ คุณลุกแข็งขึ้นมา แต่เมื่อโดนแข็ง สิ่งที่มีคือน้ำรวยได้แล้วกูกันนี่ ไป ฉันไม่ไป ไม่ไปผมฉุด คุณฉุดฉันตบ คุณตบผมแข็ง นับ1 ถึง 3ทำไม แล้วคุณจะรู้ว่าผมเป็นใคร ฉันก็เหมือนกัน1 ถึง 3แล้วคุณจะรู้ว่าฉันเป็นใคร1 ถึง 3คุณจะรู้ว่าแย้มแค่ไหน1 2เอาสิ3เอาเลย แล้ว ตบแล้วแข็งแล้ว แม่นักเลิกคุณมา โอ้ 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 เก่งไปสักเท่าไหร่ แน่จริงก็ลุกขึ้นมาสิ ลุกขึ้นมาสิ เป็นผู้ชายมีหนวดที่เปล่า หนวดเคราบรุงพลัง ที่แท้ก็สู้ผู้หญิงแล้วลุกไม่ไหว หนวดเครารึงรัง ของจริงก็มาหาลุกมาเถอะ มาแล้ว ชาจึงรักที่ตั้งไรเนี่ยเจ้าคนละไปพบ ตามเตียแก้วได้บนบ้านเอาไว้ ก็มารับเครื่องเส้นจังเวย ถ้าฟ้าใจตกทบเราจะจึงเคยไหว้จำที่เปรม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46ทำใจเต่าด้อยของพระใจปักซื้อมาเนี่ยกูกันเนอะใจเก่งเคย ถ้าก็อากาศกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าจะเบื่อเบื่อหน้าเบื่อรังกันอยู่ จะมาจะตักจะโตแล้ว แช่งให้กินแล้ว กลุ่มหม้อกลุ่มหมดตั้งได้มากินได้หรือ ตัวเบาพอได้แก็บเลย คุณนึกว่ายิ่งกันเลยใจนะเลย ว่าแล้วเพื่อว่าใจใจใจ จำตัวต้องตกตีมาแล้วโรตีบ่ได้ ไม่ตีเปลือกง่ายปลัก ปลักเปลือกรอยเกลือแก่พุงปลักกับตีน เหมือนกันนะ ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ จะเก็บเธอไว้ เนื้อยิ่งบูชา เพลงรวยไร จะรักเธอแม่จะรู้เนอ ไม่มีรอยรา